สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เรากลับมาเรียน วิชาพละศึกษาของเรานะครับ การบริหารร่างกาย ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คุณครูภานุพงษ์ขาวสะอาดหรือคุณครูจอร์จนะครับ การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหว ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามความต้องการ ขณะออกกำลังกาย ควรใช้อวัยวะทุกส่วน ได้มีการเคลื่อนไหวและเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเพศวัยและสภาพความพร้อม ร่างกายของตนเอง การบริหารร่างกาย การบริหารร่างกายเป็นการออกกำลังกายด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกาย ที่สามารถนำไปใช้ อบอุ่นร่างกาย เพื่อยืดเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อ ก่อนเล่นกีฬาหรือเล่นเกม ท่าบริหารร่างกายที่ควรฝึก มีดังนี้ นะครับนะ การบริหารคอปฏิบัติดังนี้ เรามาดูท่าเตรียม นะครับท่าเตรียม ยืนตรงเท้าชิดแขนแนบลำตัวซึ่งเป็นท่าเริ่มของการบริหารร่างกาย เด็กๆดูตามภาพด้วยนะครับ หนึ่ง แยกเท้ามือเท้าเอว สอง เอียงศีรษะไปทางขวาแล้วกลับสู่ท่าที่หนึ่ง สาม เอียงศีรษะไปทางซ้าย แล้วกลับสู่ท่าที่หนึ่ง สี่ ก้มศีรษะลงแล้วกลับสู่ท่าที่หนึ่ง ห้า เงยหน้าขึ้นแล้วกลับสู่ท่าที่หนึ่ง หก กลับสู่ท่าเตรียม สอง การบริหารไหล่และแขน ปฏิบัติดังนี้ เราเริ่มจากท่าเตรียม นะครับ หนึ่ง แยกเท้ามือเท้าเอว สอง กางแขนเสมอไหล่ สาม มือเท้าเอวเหมือนท่าที่หนึ่ง สาม การบริหารลำตัวปฏิบัติดังนี้ ท่าเตรียม หนึ่ง แยกเท้ากางแขนเสมอไหล่ เด็กๆก็ดูตามภาพนะครับ สอง ก้มตัว ใช้มือซ้ายแตะเท้าขวา สาม กลับสู่ท่าที่หนึ่ง สี่ ก้มตัว ใช้มือขวาแตะเท้าซ้าย สี่ การบริหารเอว ปฏิบัติดังนี้ ท่าเตรียมนะครับ เริ่มจากท่าเตรียม หนึ่ง แยกเท้า มือเท้าเอว สอง หมุนเอวไปทางซ้าย สาม หมุนเอวไปทางขวา ห้า การบริหารเข่า ปฏิบัติดังนี้ เริ่มจากท่าเตรียมนะครับ ใช้สองมือแตะเข่า ย่อและยืดเข่าขึ้นลงช้าๆ หก การบริหารข้อมือ ปฏิบัติดังนี้ เริ่มจากท่าเตรียมนะครับ หนึ่ง ยกมือทั้งสองขึ้นระดับอก สอง สลัดข้อมือทั้งสองข้าง นะขึ้นลงตามลูกศรนะครับ เจ็ด การบริหารข้อเท้า ปฏิบัติดังนี้ ท่าเตรียม หนึ่ง แยกเท้า มือเท้า เอว สอง เหยียดปลายเท้าซ้าย งุ้มปลายเท้า หมุนไปทางซ้าย สลับทางขวา สาม เหยียดปลายเท้าขวา งุ้มปลายเท้า หมุนไปทางซ้าย สลับทางขวา การบริหารร่างกายควรทำเป็นประจำ โดยแต่ละท่าทางทำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง ในระยะเริ่มต้นควรทำช้าๆ แล้วเพิ่มความเร็วและจำนวนครั้งขึ้น เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับเด็กๆ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันนะครับนะเรามาออกกำลังกายกันเถอะ ลองดูนะครับ
มาม่าคิดทีวี หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงพลัน
สวัสดีครับเด็กๆนะเราก็ได้เคลื่อนไหวตามจังหวะเสียงเพลงนะได้มีการออกกำลังกายไปแล้วนะครับนะเด็กๆก็จะลืมนะไปบริหารร่างกายนะของตนเองด้วยนะครับนะเด็กๆก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะครับแล้วก็ทบทวนบทเรียนนะครับนะไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ